พึ่งพาธรรมชาติ
นี่ครับกาแฟนะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยครับ ไม่ทำลายระบบนิเวศนะครับ พึ่งพาธรรมชาติครับ จะปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ
เขาบอกว่าถ้าแสงเยอะเกินจะ ต้นมันจะตายเหรอ ต้องปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่
ไม่รู้นะ ใช่ปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยครับนี่ครับเดี๋ยวผมเด็ดนะ นี่กินดิบนะครับเพื่อนๆ <laughs> ขอโทษนะครับ ก็จะออกหวานๆนะครับเพื่อน รสชาติก็จะหวานๆหน่อยนะเพื่อนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ สวยงามจริงๆ ว้าว ชู นี่ครับต้นไม้ใหญ่ๆ เย็นนะครับ ตอนนี้จะเที่ยงแล้วครับเพื่อนๆ ลมยังเย็นสบายเลยครับ แต่ว่าบางต้น <laughs> มันก็เริ่ม ออกลูกแล้วครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่ง นี่ครับ นี่เริ่ม อันนี้ปีแรกของการออกลูกนะครับต้นนี้ ชุดนี้ เริ่มออกลูกแล้ว ว้าว นี่นะครับ ก็ ลักษณะกาแฟหนึ่งครับที่พ่อบอกนะก็คือ พันธุ์ที่มันดีๆนะครับเพื่อนๆต้นที่มันจะดีๆนะครับ คือสังเกตดูข้อเนี่ยครับเพื่อนนี่ครับ ข้อมันจะไม่ห่างกันเลยครับเนี่ยครับ นี่อันนี้คือถ้าอันนี้มันกำลังเป็นดอกนะครับเพื่อนถ้าเกิดว่ามันออกดอกแล้ว ถ้ามันออกผลแล้วมันก็จะเต็มแขนงนี่ไปเลยครับเนี่ยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ Billy Organic Farm นะครับ ครับ สวัสดีปีใหม่ 2024 นะครับ ขอให้เพื่อนๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนนะครับ ครับวันนี้ครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆมาดูกาแฟอราบิก้านะครับของพ่อนะครับ อันนี้คือพ่อปลูกไว้นะครับ ตอนนี้อยู่ท่ามกลางกาแฟครับ อันนี้เป็นพันธุ์อาราบิก้าครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพื่อนๆ โอเค เราไปกันเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้ ต้นกาแฟนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ โอ้นี่ก็สูงเหมือนกันนะครับนะครับ โอ้ลูกดกมากเลยครับ แต่นี้พ่อก็เก็บไปหลายรอบแล้วครับ เราก็จะเก็บไปนะครับ แล้วก็เอาไปโม่แล้วก็เอาไปตากนะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปขายครับ ตอนนี้ถ้าขายแบบแห้งๆอะครับ เห็นพ่อบอกว่ากิโลละ250ครับ อันนี้คือยังไม่ได้แปรรูปแปรอะไรนะครับ นี่ครับต้นๆจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ ว้าว สีแดงๆนะครับ นี่ครับเต็มเลยครับ มีหลายรุ่นครับ พ่อผมปลูกไว้เยอะอยู่ โอ้อันนี้กำลัง เขียวเลยครับ ว้าว ดูสิครับเพื่อนๆอันนี้มันสีเหลืองครับยังไม่แดง นี่ก็เนี่ยครับมันจะขึ้นอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะไม่รบกวนธรรมชาติเลยนะครับ ก็คือก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆครับเนี่ยครับแบบนี้ครับ แล้วก็ใต้ต้นไม้ครับ ก็จะมีกาแฟนะครับ มันร่มรื่นนะครับเพื่อนๆ โอ้ดูสิครับ แต่เนี่ย โอ้อันนี้ก็สีแดงเนี่ยครับคืออันนี้เก็บไป2ชุดแล้วนะครับเพื่อนๆว้าว นี่เต็มเลยครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีเวลามา ทำความสะอาด ถางหญ้าถางอะไรครับ <laughs> ดูครับเพื่อนๆว้าวน่ากินไหมครับ ชาว โอ้โหนี่ครับเต็มเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เวลาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 11 โมงครับเพื่อนอากาศยังเย็นเลยครับ <laughs> นู่นแถวนู้นก็มีนะครับเพื่อนๆอย่างเยอะเลยครับ โอ้โหถึงข้างล่างเลย โอ้อันนี้ก็จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองก็มีนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้พันธุ์สีเหลืองแล้วก็จะมีสีแดง ส่วนมากก็จะเป็นพันธุ์อาราบิก้าครับเพื่อนๆ ที่พ่อปลูกไว้ครับ นี่ครับส่วนข้างใต้นู้นนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นลำธาร โอ้อันนี้ล้อมรอบด้วยภูเขาครับ นี่ครับเดี๋ยวอีกหน่อยถ้าเราปลูกเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องแปรรูปเองอะไรเองนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเห็นพ่ออันนี้ก็เป็นสวนแรกนะครับก็จะลงเพิ่มอีกครับ เดี๋ยวเราก็จะลงเพิ่ม จะปลูกเพิ่ม ตอนนี้มีไม่รู้ว่ากี่พันต้นนะครับจำไม่ได้เหมือนกันครับ นี่ ว้าว นู่นครับ ใช่หมดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย โอ้โห โอ้มีทั้งพันธุ์สีเหลืองด้วยเด้อ โอ้โหแต่ สีเหลืองก็มีนะ นี่เพื่อนๆอันนี้ยังไม่สุก แต่มีเป็นสีเหลือง แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมลองชิมให้เดี๋ยวผมเด็ด ปึ๊บ โอ้โห นี่
มันสีเหลืองหรือว่ามันไม่สุก
มันน่าจะเป็นพันธุ์สีเหลืองอะแม่ ค่อยๆลงนะค่อยๆลงนะ อันนู้นก็ใช่ครับเพื่อนๆโอ้เยอะนะครับเนี่ยโอ้ข้างในนู้นก็ใช่ มันร่มรื่นนะครับเพื่อนๆดูสิ เย็นฉ่ำเลยเดี๋ยวผมให้ดูต้นไม้ นี่ต้นไม้อย่างสูงเลย หายากนะครับบรรยากาศแบบเนี้ย วันนี้ขนาดนี้เวลา <laughs> 11 โมงจะใกล้เที่ยงแล้วยังเย็นฉ่ำเลย ดูสิโอ้ น่าจะพันธุ์สีเหลืองแหละแม่
มันไม่สุ
นี่ไง โอ้ไม่ได้กลับบ้านมาหลายปีแล้วก็ไม่มาดูสวนกาแฟนี่ก็ นานเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห ปีหนึ่งไม่ได้ปลูกเยอะนะครับขนาดไม่ได้ปลูกเยอะก็รายได้ก็ดีนะครับเพื่อนๆอีกหน่อยก็ อาจจะต้องให้พ่อทำอันนี้เป็นอาชีพหลักเลยแหละ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้ มันไม่ต้องใช้แรงอะไรเยอะนะครับก็อยู่กับต้นไม้ไป เดี๋ยวก็จะปลูกให้พ่อเพิ่ม ว้าว โอ้โห ดงกาแฟเลยแม่เฮ้ย ชึบ นี่กาแฟที่เพื่อนๆทานนะครับก็ มาส่วนหนึ่งก็จะมาเนี่ยครับก็จะเป็นกาแฟของพ่อผมนี่แหละ ไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นครับเพื่อนๆไม่มีเลยนะครับ อยู่กับธรรมชาติจริงๆโอ้ อีกหน่อยเราก็ค่อย ทำแปรรูปอะไรเองทำโรงงานอะไรเอง โอ้โห ดูสิเพื่อนชู ว้าวต้นนี้ก็ดกนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมลองชิมให้ดู นี่ครับเดี๋ยวผมเด็ดนะ นี่กินดิบนะครับเพื่อนๆ <laughs> ขอโทษนะครับ ก็จะออกหวานๆนะครับเพื่อน รสชาติก็จะหวานๆหน่อยนะเพื่อน ขอโทษนะครับเดี๋ยว เด็ดมาอีกสักลูกหนึ่งสิ ไปได้เลยทีเดียวครับ หวานอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวเขาก็จะเอาไปบดนะครับเพื่อนๆเก็บแล้วก็จะเอาไปบดแล้วก็เอาไปตากแล้วถึง เอาไปขายนะครับ เดี๋ยว เราจะเด็ดอันนี้ก่อน จะให้เพื่อนๆดูว่าข้างในมันเป็นยังไงเม็ดกาแฟ นี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่คือเม็ดกาแฟนะครับ เราจะ พอเรา เฮ้ย น้ำข้างๆมันหวานครับเพื่อนๆ แต่เม็ดมันจะกินไม่ได้ นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้ผมกำลังแกะมา นี่มันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่เห็นไหมครับเม็ดมันจะเป็นแบบนี้ นี่ไง นี่เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเด็ดมาให้นะอ่ะส้มโอจับให้หน่อยสิ ปึ๊บ ว้าว เดี๋ยวนี้ก็จะ คนแก่ๆแถวบ้านครับก็จะจ้างเขาเก็บให้ เดี๋ยวค่อยไปปั่นนี่ครับ ก็จะมีพวกกระรอกพวกอะไรมากินบ้างครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่เห็นไหมจ๊ะส้มโอเห็นไหม เม็ดมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม
เห็นจ้า
โอเค เม็ดกาแฟนะครับ หวานหวานหวาน โอเค
พึ่งพาธรรมชาติ
นี่ครับกาแฟนะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยครับไม่ทำลายระบบนิเวศนะครับพึ่งพาธรรมชาติครับ จะปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ
เขาบอกว่าถ้าแสงเยอะเกินจะ ต้นมันจะตายเหรอ ต้องปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่
ไม่รู้นะ ใช่ปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยครับร่มรื่นมากเลย ว้าวพันธุ์อาราบิก้านะครับเพื่อนๆ ว้าว ร่มรื่นมากเลยนะครับอันนี้ผมอยู่ใน โอ้อันนี้ก็ยังมีแม่เต็มเลยเนี่ย โอ้ตรงนู้นก็กาแฟ
ไม่ต้องเอาเก็บไปไหมเนี่ยไม่ต้องเนาะ
ว้าวไม่ต้องเก็บหรอกพ่อเก็บไปแล้ว ร่มรื่นมากเลยนะครับเนี่ย ยะ โอเคเลยครับเพื่อนๆ
มันก็บอกคือว่าห้วยห้อม
ใช่ครับตอนนี้ผมอยู่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับอยู่ตำบลห้วยห้อมนะครับเพื่อนๆ
แหล่งกาแฟพันธุ์ดีเนี่ย
กาแฟห้วยห้อม แหล่งกาแฟอาราบิก้านะครับอันนี้สีเหลือง สุกแล้วแม่มันเป็นแบบนี้แหละ มีทั้งสีเหลืองและสีแดง โอเค โอ้ต้นนู้นก็ แดงอะไรแดงเลย ข้างล่างก็จะเป็นลำธารนะครับเพื่อนๆโอ้เย็น
เราจะไปดูลำธารไหมล่ะ หรือว่าไม่ไปอ่ะ
ฟืบ ครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นต้นกาแฟ อายุประมาณ ปีกว่าๆครับเกือบ2 ปีนะครับที่พ่อผมปลูกไว้ ด้านนี้ก็ มีประมาณพ่อบอกว่าประมาณ800ต้นครับเนี่ยครับก็จะอยู่ในโอ้ร่มรื่นเหมือนกันครับด้านนี้ครับ ว้าว นี่ครับ ปึ๊บ
หมอออตเกอร์มาเป็นปืน ออตสมา
มาแบบเขาออดได้ยังไงเอาแกะขึ้นยัง
ออตเกอร์เท่านั้นยังไง
อายุยูดูพอออดสมางดูโตเฟสอยู่ดังอ่ะ
ตัวเกิดมาลำเฮยจังไปเจอ
อ๋อ มากาแฟเนี่ยแหละ
มา
อ๋อ
ลำปฏิเสธละตัวปะโหมออย่างปะโหโอ้หลุด ก็มักก็ผิด จังก็เขาเริ่มกาแฟขนาดยังมันเกิดได้สมัย
ถ้าเดินดูปุยดูเอืองเฟือนปะ
น่ะ
มาปฏิงับดูปลาโล เปิดตลาดตักเถื่อตะเฮิรน
ปะปุ้ยตัวอันจอหันตัวนี่
เขาได้ยันดูตรงกับ
ตัวก็ติดจัด
นี่ครับอันนี้ก็ เป็นดงกาแฟนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมพาไปดู ฟืบ ชูบ ปลูกไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้ครับร่มรื่นมากเลย ชูบ นี่อันนี้ต้นกาแฟ อันดูน้องเบอร์ฮะโตเป๊ะ
ที่น้ำสบเป็นอันน้ำเธอไปเป่าอันน้ำร้านน้ำพ่อดูแลร้านน้ำไม่เป็นเลยใหม่
ประมาณสัก2 ปีนะครับหลังจากเราปลูกนะครับเพื่อนๆก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วครับ ผมก็
ว่าจะเอาการลาวน้อง
ไม่ได้มีความรู้
เขามา
<laughs> เรื่องกาแฟครับ พ่อก็จะปลูกแบบนี้แหละครับว้าว นี่ครับเรียงกันไปเลย ชู โอ้ ส่วนแพลนของเรานะครับเดี๋ยว เราจะปลูกนะครับเลาะไปด้านนู้นเลยนะครับให้เป็น ปลูกเพิ่มไหมครับ โอ้โห นี่เพื่อนๆอัน มันยังไม่ได้แบบ ทำความสะอาดเท่าไหร่นะครับมันก็อาจจะรกๆแต่ว่าโซนนั้นก็จะเป็นต้นกาแฟหมดเลยนะครับเพื่อนๆโอ้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ สวยงามจริงๆว้าว ชู นี่ครับต้นไม้ใหญ่ๆเย็นนะครับตอนนี้จะเที่ยงแล้วครับเพื่อนๆลมยังเย็นสบายเลยครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายเราก็ไปสวนอะโวคาโดต่อ
nó ọt nó mất vậyไปทำมาไปทำมามัน
ต้น กาแฟ
คือกังดูหอมกัน
โอเค
กังเป็นนกเยอะเอ้ยเขาจะยิงที่ โลอาราเปียมันmất vậy
วันนี้ต้นนี้ก็
ทางเขาก็ได้
ชุดนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆซึ่งมันกำลังจะเริ่มออกลูกเป็นปีแรกครับเพื่อนๆ
Nó sửa phía nó gì mà
โอ้ อันนี้คือนี่จะเป็น ช่วงดอกกาแฟครับเพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยโอ้นี่นี่นี่ นี่ครับกิ่งนี้กิ่งนี้โอ้ผมถ่ายผิดอีกนี่ครับนี่ก็จะเป็น ในส่วนของดอกครับเนี่ยครับมันเริ่มแตกดอกละแต่ว่าบางต้น <laughs> มันก็เริ่ม ออกลูกแล้วครับเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่ง นี่ครับนี่เริ่มอันนี้ปีแรกของการออกลูกนะครับต้นนี้ ชุดนี้ เริ่มออกลูกแล้ว ว้าว ชึบ โอ้โห นี่ครับ อึ๊บ ปีแรกของการออกลูก สมากาแฟนงอ่างาแกเซิงอ่ะหมา นี่ ชุบ ว้าว นี่ก็เริ่มจะออกลูกปีแรกครับเพื่อนๆอาจจะยังไม่ดกมากนะครับ นี่ แต่ต้นสมบูรณ์มากครับ ต้นกาแฟหมดแล้วครับแถวนี้ก็พ่อก็จะได้ <laughs> เคลียร์หญ้าเคลียร์อะไรก็จะดูโล่งๆหน่อยครับนะ นี่เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ วิวหลักล้านนะครับ อากาศก็หลักล้านเช่นกันนะครับสดชื่นครับไม่มีควันรถไม่มีอะไรเลย มีแต่ธรรมชาติล้วนๆ สูดอากาศได้เต็มปอดครับเพื่อนๆชู
มาดูแลกันต่อ
นี่ ก็จะเป็นดอกกาแฟนะครับ
กิน
ต้นกาแฟ นี่ก็จะเป็นดอกครับมันจะออกตามกิ่งแบบนี้
แอปเป้
ต้นกาแฟ
ความรับเป็นโรคอารมณ์
ชาติล้วน
เลยคือให้ทราบใจ ก็เลยจะหัก
นี่นะครับก็ ลักษณะกาแฟหนึ่งครับที่พ่อบอกนะก็คือ พันธุ์ที่มันดีๆนะครับเพื่อนๆต้นที่มันจะดีๆนะครับคือสังเกตดูข้อเนี่ยครับเพื่อนๆนี่ครับข้อมันจะไม่ห่างกันเลยครับเนี่ยครับ นี่อันนี้คือถ้าอันนี้มันกำลังเป็นดอกนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามันออกดอกแล้วถ้ามันออกผลแล้วมันก็จะเต็มแขนงนี่ไปเลยครับเนี่ยครับ นี่เห็นไหมครับ ซื้ออันนี้เป็นดอกมันครับคือมันจะไม่ห่างมากอะครับเพื่อนๆเนี่ยแต่ละต้นมันจะไม่เหมือนกันครับแต่ต้นนี้คือพ่อบอกว่าเป็นต้นที่สมบูรณ์มากๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับตรงนี้ครับก็จะโดนตัดออกไปนะครับมันก็จะเป็นยอดออกมาถ้าเราไม่ตัดก็มันก็จะสูงครับทีนี้เวลาเก็บมันก็จะ เก็บลำบากนะครับนี่ครับ นี่ต้องตัดออกนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันสูงเพื่อที่ให้มันแตกแขนงไปข้างๆเนี่ยครับ ผมไม่มีความรู้เลยครับ วันนี้มาขอความรู้จากพ่อครับ นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมล็ดกาแฟนะครับ ที่เราเก็บมาเป็นเม็ดเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เราก็จะเอาไปทำการโม่นะครับ โม่ให้เปลือกมันออกครับ กระเทาะเปลือกมันออกจากนั้นนะครับ ก็จะเอามาตากแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ อันนี้ก็จะแห้งนะครับ เราถึงจะสามารถจำหน่ายได้นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับเมล็ดกาแฟนะครับ ที่เรา กระเทาะเปลือกออกแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อน นี่ แดดกำลังดีนะครับ ตอนนี้ จากนั้นนะครับ เราก็จะเอาไป อันนี้ครับจำหน่ายได้แล้วนะครับ ก็จะมีคนมารับซื้อครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำเป็นแบบ แปรรูปอะไรเองครับ ก็ขายให้ ร้านกาแฟร้านอะไรไปก่อนนะครับ โอเคครับผม ชึบ